สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูชมพูนั่นเอง น่าจะพูดวันถูกนะคะ ช่วงนี้ป้าหมอมึนๆค่ะ ไขมันขึ้น <laughs> นะคะ ไม่สบายนะ พี่น้องคะสบายดีกันหรือเปล่า ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องคะนะ ถึงเวลาแล้วเรารวยขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเราไม่ชีวิตไม่สำราญจะยุ่งนะคะ พี่น้อง <laughs> แล้วก็วันที่สิบห้าแล้วนะคะ แล้วก็อีกแป๊บเดียวนะคะ ก็จะสิ้นปีนะ พี่น้องคะนะ เริ่มที่จะตึงเครียดตั้งแต่นี้ไปแล้วเนี่ย หลายๆท่านรวมถึงป้าหมอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไม่ตึงเครียดนะคะ พี่น้องนะ ค่อยๆค่อยๆวางแผนค่อยๆแกะไปนะคะ โดยเฉพาะสิ้นปีสิ้นเดือนเนี่ย โอ๊ย มันมีอะไรที่มัน ปวด ปวดหัว ปวดหัวว่าอย่างนั้นนะ เอาละในวันนี้ วันนี้ขอบคุณ ขอโทษได้ยังคะพี่น้องคะ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องของป้าหมอทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะนะ เป็นช่องป้าหมอออนไลน์งานอาชีพ ก็จะมีคลิปในการใช้ชีวิตของป้าหมอนะคะ เผื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง ให้กับพี่น้องได้บ้างนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ อ่ะ แล้วก็ ขอโทษนะคะ ในบางครั้งนั้นเนี่ย หนึ่ง ไม่ได้ตอบไลน์นะคะ บางครั้งก็ตอบคอมเมนต์ไม่ทัน บางครั้งก็พูดกลับหน้ากลับหลังกลับเหือก <laughs> นะคะ พี่น้องค่ะนะ อภัย อภัยกันนะคะ พี่น้องนะ อ่ะ เอาแนวทางดีๆไปปรับใช้แค่นี้ป้าหมอก็ชื่นใจแล้วนะคะ พี่น้องนะ ค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันดีกว่าค่ะ ในวันนี้นะ มีสามใบขึ้นเรียบร้อยจับไพ่เรียบร้อยแล้วในวันนี้ก็ค่อนข้างจะออกมาดีนะคะ อ่า ก็มีแชตตริกมีเก้าเหรียญด้วย อ้าว แล้วก็มีอัศวินเหรียญด้วยนะคะ พี่น้องค่ะนะ อ่า สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ย รอเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามาละค่ะ พี่น้องค่ะนะ แต่เงินนี้มีพันธสัญญา ที่พี่น้องวันอาทิตย์จะต้องใช้ ฉะนั้นแล้วเราก็อย่าจิตตกนะคะ พี่น้องค่ะนะ ได้เงินมาแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะออกไปเลยทันทีนะ หรือมีโอกาสที่จะต้องมีพันธนาการชำระหนี้ จ่ายค่างวดรถ ซ่อมรถ นะ อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ แต่กรณีนี้ระมัดระวังนะคะ สำหรับอัศวินเหรียญนั้นเนี่ย พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านมีโอกาสที่จะเข้าไปในลักษณะของการ เอ่อ เสี่ยงในลักษณะของการลงทุนลงหุ้น หรือ อ่า เล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันได้ด้วยนะคะ สำหรับไพ่นี้นะ หรือเอา เอาเงินไปต่อเงินได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ให้เรามีกระแสเงินสดเอาไว้เนี่ย จะดีมากมายเลย นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะมันอันตราย เนื่องจากว่าการเงินนั้นมันหายากนะคะพี่น้องขานะอ่าฉะนั้นแล้วถ้ารอเงินน่ะในวันพรุ่งนี้ มีเงินเข้ามาแน่นะคะมีกระแสเงินสดเข้ามาแน่ค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็บอกว่าจะได้มาจากช่องทางของผู้หญิงนะคะที่จะนำเงินมาให้เรานะคะอ่า และก็ไพ่ยิปซีทักว่า อะไร ทักว่า อ่าราชินีพระจันทร์ ก็คือเรื่องของความวิตกกังวลครุ่นคิด อารมณ์ไม่ปกตินะคะ ในลักษณะว่า มีทั้งดำมีทั้งขาว ในตัวคนเดียว <laughs> เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยยังไม่โอเคจ้ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่าแต่โดยรวมแล้วก็ไม่น่าที่จะเป็นห่วงค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ เอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสองนะคะมีเลขหนึ่งเลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะมีไพ่อะไรบ้างเอ่ยอุ้ยพี่น้องวันจันทร์ก็ดีนะคะเที่ยวนี้เนาะพี่น้องวันจันทร์นะคะมีสิบ สิบถ้วยเก้าถ้วยแล้วก็เดอะซันนะคะ อ่าทำนายโดยรวมบอกว่า พี่น้องวันจันทร์นะคะ เอ่อจะมีในลักษณะว่าเรามีส่วน มีเรื่องที่น่ายินดีในส่วนของความรักความสัมพันธ์ในพี่น้องวันจันทร์บางท่านนะนะคะ อ่านั่นหมายความว่าอาจจะแต่งงานหรือมีวางแผนที่จะ แต่งงานจดทะเบียนสมรส หรือทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวก็ถือว่าดีนะคะพี่น้องค่ะนะ ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวถือว่าดี อ่าอย่างเช่นเปิดกิจการร่วมกันนะคะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะก็ถือว่าดีมากมายในพี่น้องวันจันทร์นะและก็ เดอะซันก็ยังคงบอกว่าเรามีโอกาส ที่จะโชคดีนะ พบทางออกทางสว่างอ่าอย่างนี้นะคะและไพ่ทักดีมากมาย The World นะคะทราบ The World นั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยนะคะต่อไปนี้ทุกอย่างนั้นเนี่ยเริ่มที่จะตั้งดี อย่างเช่นใครที่ทำงาน และยังไม่ได้รับผล อ่า ทำกิจการและมันยังไม่ได้รับผลเท่าที่ควรต่อไปนี้ก็จะเคลื่อนดีนะก็จะได้รับผลเข้ามานะคะโอเคนะคะพี่น้องค่ะนะถือว่าดีมากมายดีกับเขามั่งนั้นก็จะดีนะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยนะคะอ่าโอเคค่ะไม่พูดมากเจ็บคอเอ้ามาดูเลขนำโชคหนึ่งศูนย์ เก้า แล้วก็ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็สองค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันอังคารโอ้ยเป็นยังไงคะเนี่ย พี่น้องวันอังคารนี่ปรากฏว่าเหนื่อย นะ เจ็ดไม้เท้าสิบไม้เท้าแล้วก็ แปดถ้วย คือความหมายว่าพี่น้องวันอังคารมีเรื่องของภาระ ภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะเรื่องของกิจการการงาน นะคะแล้วก็มีหลายเรื่องที่จะต้องเคลียร์ต้องดันต้องผลักดัน ต้องนำทัพนี่ นะคะแล้วก็เหนื่อยหนักพร้อมกับปัญหาอุปสรรค แต่สำหรับสองใบนี้ป้าหมอชอบ ก็คือ ไม่ยอมจำนน <laughs> นะคะสู้เว้ยแน่นี่สองตัวนี้ป้าหมอชอบมากเลย นะคะนั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆเราก็จะต้องลงทุนลงแรงโดยเฉพาะกำลังแรงของเรา และก็ไม่ต้องไปหวัง ความช่วยเหลือจากใคร ก็คือจะต้องสำเร็จด้วยแรงกายและแรงใจแรงเงินของเรานั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้กำลังใจด้วยและมันสำเร็จเราต้องอดทนให้สุดๆนะคะพี่น้องค่ะนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะพี่น้องวันอังคารน่ะจะต้องเหนื่อยทวีคูณ เนื่องจากว่า มีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำสะสางนั่นเองค่ะพี่น้อง และบางท่านค่อนข้างที่จะผิดหวัง และผิดหวังในที่นี้ก็คือ อย่างเช่น จะต้องออกจากที่ทำงานเดิมและจะต้องไปทำงานที่ใหม่ๆและไม่อยากจะไป อย่างนี้ มีความรู้สึกว่าจิตตกสักหน่อยหนึ่งนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้พี่น้องวันอังคารนะไม่ต้องกังวลละค่ะนะไปได้เลยนะไม่ต้องไปกลัวนะเพราะว่าโอกาสดีๆข้างหน้านั้นเนี่ยรอพี่น้องวันอังคารอยู่นะถ้ากรณีเป็นแบบนี้นะคะ และไพ่ทัก The Hangman เห็นไหมคะมีความวิตกกังวลถ้าเกิดพี่น้องวันอังคาร มีในลักษณะเป็นแบบนี้ นะ ท่านใดท่านหนึ่ง จำไว้นะคะพี่น้องค่ะนะถ้าเราต้องการที่จะให้ดวงชะตาของเราเปลี่ยน เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหนึ่งอย่างสองอย่างในเรื่องที่ทำอยู่เดิมๆและมันไม่ได้เรื่องนะ ดวงของเรา ก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะนะ ไม่ให้เชื่อค่ะแต่ลองดูค่ะ <laughs> นะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวลดในเรื่องของความวิตกกังวลลงนะคะพี่น้องนะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีแปดค่ะ เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดค่ะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ อ่าสำหรับพุธกลางวันนั้นเป็นแบบไหน เอาละพุธกลางวันก็ อ่า เจ็ดถ้วย เอาละเจ็ดถ้วย The Hanged Man ขึ้นนะ แล้วก็ดาบสวมมงกุฎ อย่างนี้ก็มีความรู้สึกว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะวางอะไรไว้ในหัวน่ะ นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ถ้าจะได้คำตอบอ่ะมันมันจะผิดหวังซะหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะนะ ถ้าเกิดว่ามีกรณีอย่างที่ป้าหมอว่าเนี่ยนะ อย่างเช่นเราขอความช่วยเหลือใคร เราวางโครงการอะไรเอาไว้ และในวันพรุ่งนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่สมองเราอะสั่งการน่ะ ให้เราเผื่อใจ แล้วก็วางแผนสองแผนสามได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะนะห้าสิบห้าสิบนะ ไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวไม่มีการวางแผนอะไร มันก็จะทำให้เราจิตตกนั่นเองนะ แต่ดาบสวมมงกุฎรออยู่นั้นก็คือหมายความว่าพี่น้องวันพุธกลางวันอะ เอาไหวเอาอยู่เอารอดนั่นแหละค่ะนะ และก็จัดการแก้ไขได้ เป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องนะ อย่าจิตตกนะคะ เริ่มดีแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันน่ะนะ และก็ทัก ดีไหมคะ ทักก็ไม่ดีนะคะ คือ The Death The Death นี่ไม่ใช่ว่าตายนะคะ พี่น้องค่ะนะ ก็คือเรื่องของสุขภาพหนึ่งละ อ่า เรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ เจ็บไม้เจ็บมือนะคะ อย่างนี้นะ หรือไม่ก็จะต้องไปโรงพยาบาลหมอนัด อ่า อย่างนี้นะ แต่ว่าเมื่อมีดาบสวมมงกุฎอยู่ ถ้าใครที่ไม่สบายอยู่นะ เขาบอกว่ารักษาหายนะคะ พี่น้องค่ะนะ พี่น้องวันพุธกลางวันก็ไม่ต้องวิตกกังวลไปค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ The Death ทำนายเนาะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เสนียดจันไรบ่มีบ่มีว่า <laughs> ว่าแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะนะ <laughs> จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จบเรื่องเรื่องราวแย่ๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่เอาว่าอย่างนั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเจ็ด มีหนึ่งสองแล้วก็หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธ กลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะจ๊ะนะดูว่าเป็นแบบไหนนะคะเอ้าใบที่หนึ่งว่า Temperance ใบที่สอง The Tower ใบที่สาม เจ็ดเหรียญอ่ะดีที่มีเจ็ดเหรียญมานะคะอ่าพี่น้องวันพุธกลางคืน ก็ดีหลายเที่ยวแล้วนะคะ และก็บางท่านนั้นมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยปรับโยกย้ายถ่ายเทเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ย้ายตำแหน่ง นะคะ ปรับเงินเดือนขึ้นนะ แต่ก็คงยังอยู่ในบริเวณเดิมๆว่าอย่างนั้นนะคะ เอ่อสำหรับไพ่ใบนี้เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ อันนี้นะที่ผ่านมาและณขณะนี้และส่วนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังสองเรื่องนะคะสำหรับ Tower นั้นหนึ่ง ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวบริวารเพื่อนบ้านข้างเคียงฮะแล้วก็บริวารในที่ทำงานนะคะอ่าถึงขนาดว่าอาจจะ บ้านแตกบ้านแหกบ้านพัง ว่าอย่างนั้น นะในวันพรุ่งนี้มินเมว่าจะเป็นแบบนี้นะนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหวพี่น้องวันพุธกลางคืน โอเคไหมคะ ไม่ใช่ว่าให้เราขี้ขลาดขี้กลัวไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทะเลาะไปนั้น มันไม่มีอะไรดีขึ้นว่าอย่างนั้นนะ จำเอาไว้นะคะป้าหมอป้าหมอจะบอกว่า ถ้าเราจะทะเลาะกับใคร ถ้าเราประเมินแล้วว่าทะเลาะและมันไม่ชนะไม่ต้องทะเลาะค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าอุ๊ย กูชนะแน่ทะเลาะไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้ยุยุยุนะอ่าฉะนั้นสอง สองตัวนี้ก็คือต้องระวังสอง สองอย่างนะคะพี่น้องนะส่วนเรื่องดีก็คือโครงการอะไรที่ทำก่อนหน้านี้และยังไม่ได้เงิน เดี๋ยวเงินก็จะเข้ามาแล้วนะคะ และคิดที่จะลงทุนทำอะไรต่อไปนี้ ก็จะได้เงินสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับเจ็ดเหรียญค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ และก็ไพ่ ทักรีเหมือนกันค่ะเอาไว้เอาอยู่เอารอดคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเป็นผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะ สู้ปัญหาอุปสรรคสามารถที่จะแก้ไขได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งแล้วก็เป็นคนที่อดทนเป็นเลิศคือพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ อ่ามาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งสี่ แล้วก็หก เจ็ดหนึ่งสี่หกเจ็ดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สีแสดสีส้มของพ่อหมอเป็นแบบไหนบ้างนะคะเอาละมาละ เนี่ย อ่า เก้าดาบ แล้วก็อัศวินดาบแล้วก็สองไม้เท้า <laughs> ทำนายว่ากลุ้มอะไรนักหนาคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะเอ๊ะ นี่นี่นี่ถ้าได้ยินนะมันบอกว่าป้าหมอเราไม่รู้หรอกป้าหมอไม่เข้าใจเลยแน่ลำบากจะตายอยู่แล้ว ทำไมจะไม่เข้าใจล่ะคะหัดจ๋า <laughs> เพราะว่าป้าหมอนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งห้าสิบกว่ากว่าขวบแล้วนะคะอืม <laughs> นะแต่ว่าเราอย่าเครียดให้มันมากนักนะคะเครียดพอประมาณแล้วหายให้เร็วแล้วก็หาวิธีการแก้ไข นะคะเราก็จะได้ไม่ตึงเครียดแล้วก็ไม่ เดี๋ยวก็ไม่สบายเอานะคะนอนไม่หลับนี่อย่างนี้นะ ปัญหาอุปสรรคนี่ แล้วพรุ่งนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีการเดินทาง นะคะอย่างด่วนๆเดี๋ยวเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะและในวันพรุ่งนี้ถ้าตัดสินใจเรื่องอะไรต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนแต่ รู้สึกว่าจะมี การเดินทางนะ การเดินทางด้วยและจะมีข่าวมาด้วย ข่าวเนี้ยทั้งมีทั้งข่าวทั้งดีและไม่ดีสลับกัน และเราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ ไม่โอเคนะ มัน บอกถึงว่าเราเนี่ยเหมือนกับผิดหวังเหมือนกับ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ใจร้อนไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะมันอยู่ที่ตัวเราค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะในวันพรุ่งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับใครค่ะ <laughs> นะเอาอย่างนั้นกันค่ะเออแล้วก็เห็นไหม ไพ่ทักก็เดอะมูนเนี้ยโอ๊ยตายและนะคะคิดเครียดนะ เครียดเอ๊ะจะทำยังไงนี่อ่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเรายิ่งเครียดนี่แน่นอนนะเราก็คิดไม่ออกอยู่ดีนะคะพี่น้องค่ะนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องของการงานถ้าเราติดต่อเจรจานะคะสำหรับสองไม้เท้านั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าสำเร็จนะคะอ่าเหมือนพรุ่งนี้ก็อาจจะมีลูกค้า เข้ามาอุดหนุน อ่ามากกว่าปกติอ่ะอย่างนั้นนะคะติดต่ออะไรก็น่าจะสำเร็จอยู่นะคะทราบพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เอาละ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเก้ามีหนึ่งมีสองแล้วก็มีแปดนะคะมีเก้ามีหนึ่งมีสองแล้วก็มีแปดนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ อ่าต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นี่เป็นแบบไหนอ่าพี่น้องวันศุกร์ก็สามถ้วย แล้วก็อ่าสามถ้วยแล้วก็ ราชินีไม้เท้าและก็สองเหรียญน่า ก็ก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้เนี่ยพี่น้องวันศุกร์ก็เริ่มเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นนะอ่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ อ่าน่าแสดงความยินดีอย่างเช่นทำยอดขายถึงนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีบริวารช่วยกันทำงานแล้วก็ทำ เงินได้อ่าได้ได้ค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรหรือฉลองความสำเร็จฉลองมงคลสมรส ฉลองอะไรในเรื่องดีๆนะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะต้องทำงานหนักๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะ ส่วนเรื่องการเงินก็แน่นอนละค่ะพี่น้องค่ะนะ ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ แต่ว่าพี่น้องวันศุกร์นะคะ เงินไม่ขาดมือนะคะ เงินไม่ขาดมือแล้วล่ะค่ะนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันหมุนคล่องนะ มันอาจจะยังไม่เหลือเก็บ แต่ว่าคำว่าเหลือเก็บพี่น้องวันศุกร์บางท่านนั้น ก็ไม่ไม่อาจจะเก็บเงินนะ อาจจะได้เงินมาปั๊บก็อาจจะลงทุนทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไพ่สองเหรียญเนี่ยจริงๆมันก็ไม่น่ากลัวนะคะ พี่น้องค่ะนะ เงินเข้ามาเราก็หมุนให้คล่องหมุนให้ดีอ่าอย่างเงี้ยบริหารเข้านะคะประเดี๋ยวเราก็จะได้มาใหม่อีกนะ ส่วนทักทายก็คือ The Fool ถ้า The Fool นั้นเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางหาลูกค้านะคะ แล้วก็ปล่อยวางบ้าง มองมองโลกในแง่ดีขึ้นลันล้าได้นะคะ แต่ถ้า The Fool นั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมองอะไรง่ายๆ เกี่ยวกับการเงินเยอะไปนะคะ อ่าก็ก็ให้ระมัดระวังละนะในเรื่องใช้ใช้เงินในลักษณะที่มันไม่มันเป็นการสนองกิเลสตัณหาของเราเยอะไปอย่างนี้ ไม่ได้นะคะ พี่น้องค่ะนะ เดี๋ยวเราจะช็อตเงินเข้ามาอีกค่ะ พี่น้องวันศุกร์มาดูเลขนำโชคค่ะสามหนึ่งสองศูนย์ สามหนึ่งสอง และก็ศูนย์นะคะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ โอเค พี่น้องวันเสาร์อืมพี่น้องวันเสาร์โอเคมากมายนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยป้าหมอดูแล้วว่า อ่า ก็จะมีสองถ้วยนะคะ มีสี่ สี่ไม้เท้าแล้วก็มี เด็กถือเหรียญนะคะ เอ่อ ความหมายว่าไง ความหมายว่าดีไงคะนะ พี่น้องวัน เสาร์โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคะ โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง โชคดีบางท่านนี่อาจจะมีโอกาสนะ ปลายปีนี้มีโอกาสที่จะซื้อบ้านใหม่นะคะ ซื้อบ้านใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะแต่งงานนะคะ พี่น้องค่ะนะ แล้วก็ มีเงินเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะ มีผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนนะคะ ฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ ลื่นไหลดีหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของบริวารและก็เรื่องของการเงินนะคะ พี่น้องนะอ่ะ ฉะนั้นไม่พูดมากค่ะ เจ็บคอ <laughs> มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข สอง สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ สอง สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ ค่ะ ป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกค่ะ สวัสดีค่ะ